มันก็เลยทำให้เราเหมือนกับเราพอเข้าใจเนาะด้วยความที่ฉันวนเวียนในวงการนี้อยู่ตลอดแล้วก็เราก็เลยจะพอรู้ไงว่าการจะสร้างเกมเกมหนึ่งมันต้องคำนึงเรื่องพวกนี้ไง เออคนต่อให้คน
ใช่ ไม่สักแต่สร้างมา
เออ ใช่ต่อให้คนแฟนรุ่นเก่าบอกว่าเออเกมนี้มาเนี่ยซื้อแน่นอนแต่สุดท้ายเราก็ต้องรู้ว่า เออยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วเนาะแล้วก็ต่อให้คนรุ่นเก่าบอกว่าอยากซื้อแค่ไหนแต่คนรุ่นเก่าตอนเนี้ยมันไม่ได้มีเวลาเล่นเหมือนแต่ก่อนแล้วไง
ใช่
ใช่ไงมันก็ต้องเลือกปะ
ไม่แล้วประเด็นคือ
เออ
คุณกลัวยุคสมัยใหม่ขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> เวนั้นเลยทีนะ
ใช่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 
มันก็เลยกลายเป็นว่าอย่างมากก็ซื้อสะสมไว้เฉยไม่ได้จะเล่นจริงๆเพราะว่าคนไอ้ตรงจุดเนี้ยที่เห็นได้ชัดหรือเปล่าคือเกมอะไรที่เขาเข้าใจส่วนนี้
เกมไหนฮะ
Final Fantasy ภาค7 Remake
อืม
เขารู้ว่าฐานแฟนเกมของอันเนี้ยมันเหนียวแน่นเขารู้ แต่เขาก็รู้ว่า เขาไม่สามารถทำระบบ mechanic แบบคลาสสิกจ๋าได้เข้าใจใช่ไหมเพราะเขารู้ว่าบริบทของสังคมมันเปลี่ยนไปแล้วแต่เพื่อจะว่าไงดีอะเพื่อที่จะเอาใจฐานคนทั้งสองกลุ่มเขาเลยยอมทุ่มเททำระบบทั้งสองอย่างพร้อมกัน
อืม อ๋อ
ใช่
อารมณ์ง่ายเหมือน Resident Evil ภาค Remake ทุกภาคใช่ไหมที่ทำ Remake กลับมาใหม่
อืมใช่ แต่ <laughs> แต่อันนั้นน่ะมันเป็นกรณีที่ก็พูดตามตรงในความรู้สึกพี่นะ
ก็อาจจะ อือฮึ
ไม่ได้ดีเท่าภาคเก่าในเรื่องเนื้อเรื่องคือระบบเกมใหม่หลายสิ่งหลายอย่างหวือหวาว้าวความสวยนู่นนี่นั่นความสมจริงใช่
อืม
แต่ ในด้านเนื้อเรื่องอ่ะมีแค่ภาคสี่ภาคเดียวที่ถึงภาคอื่นเนื้อเรื่องไม่ถึง
อืมอารมณ์แบบอาจพอ Remake แล้วเนื้อเรื่องบางส่วนตัดทิ้งไปเงี้ยเหรอ
ถูกต้องถูกต้อง
เอาเหรอ
ใช่อันนี้พูดตามตรง
วันนี้ก็อันนี้ก็เพิ่งรู้เนี่ย
ใช่ภาคสามเนี่ยด่ายับ
อืม
อืมภาคสอง ก็ดีแต่มีแบบมีความพูดกันประมาณว่าเสียดายเนื้อเรื่องจัง เออทำไมเนื้อเรื่องมัน แลดูเหมือนเอามาเล่นซ้ำ เออทั้งที่เนื้อเรื่องของเพวันน่ะ มันเป็นเนื้อเรื่องแยกดูดกันเลย get ปะทางเลือกต่างกัน
อืม
เออผลลัพธ์ต่างกันความยากลำบากต่างกันอะไรเงี้ยแต่พอมาเป็นของ Remake อ่ะมันเหมือนกับเอามาเล่นแค่คนละทางแต่แค่สลับกัน
อืม
เออไม่ได้แบบมีตัวเลือกที่ต่างกันไม่ได้มี route ที่ต่างกันอย่างเช่นอะสมมติว่าเราเล่น
อืม
route A ตัวละครชายแล้วพอมาเล่น route A ตัวละครหญิงเหมือนกันเดะ
อืมแค่เปลี่ยนตัวละครอะไรอย่างนี้
แค่เปลี่ยนตัวละคร ถูกต้อง
เพื่อ
มันก็เลยกลายเป็นว่าคนเล่น route A แล้วก็เล่น route B แค่แล้วจะสลับ route ทำไมอะมันก็สุดท้ายก็ไม่ต่างกันเออ
อืม
แต่ถ้าเกิดเราเล่นในเพย์วันอ่ะมันสลับ route แล้วมันจะต่างกันไปเลยเว้ย เออต่างกันไปเลย
อืม
เพราะฉะนั้นคนก็เลยมี
แล้วก็ไม่มีนมสามเหลี่ยมใช่ไหม
<laughs> ใช่แล้วอาจจะเป็นสิ่งที่คนชอบสำหรับ Remake เออเขาชอบ Remake ตัวที่โดนเป็นสามเหลี่ยมนั่นคือส่วนที่เขาชอบแต่ก็นั่นแหละเพราะว่าแต่ถ้าเรามาพูดวิเคราะห์นะเว้ยฉันจะบอกได้ว่าทำไม เออแต่ Final ภาคเจ็ดอะพยายาม Final ภาคเจ็ด Remake เขาพยายามไงที่จะรักษาสิ่งนั้นไว้ ก็คือ
อือฮึ
รักษาความ original ก็คือระบบแล้วก็เนื้อเรื่องให้มันเท่าเดิมเท่าที่ทำได้
แล้วก็แค่อั
อืม
พระบบใหม่บางส่วนที่มันควรอัพ
ใช่ใช่ ถูกต้องเพื่อที่จะตีตลาดของคน gen ใหม่ใน20ปีข้างหน้าด้วย
อือฮึ
ไม่ใช่ว่าแบบเอาของคน20ปีที่แล้วแล้วปรากฏว่า20ปีของตอนนี้ก็ไม่มีใครเล่นเลย
ใช่แก่งำเหงือกแล้ว
เออแล้วเกมนี้จะต่อยอดไปได้ยังไงจริงไหมเออซีรีส์นี้ก็ต่อยอดไม่ได้เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีการพัฒนาตามยุคสมัยบ้างแต่เพียงแต่ว่า
อือฮึ
ฉันก็เลยคิดว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ชาญฉลาดของเขาไงที่แบบว่า รักษากลุ่มฐานลูกค้าทั้งสองอย่างไว้ทั้งกลุ่มลูกค้าที่แบบ เขาเรียกว่าอะไร loyalty ดั้งเดิมใช่ไหม เออ
อือฮึ
ระบบคลาสสิกดั้งเดิมอะไรเงี้ยแล้วก็ดึงลูกค้ากลุ่มใหม่ด้วย แต่มันแลกกับการที่ทำงานเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าการลงทุนที่เพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า
แต่ถ้าแลกแล้วคุ้มมันก็โอเคนะผมว่า
ใช่มันคือความเสี่ยงไงจริงไหม
อืม
เออคนเราถ้ารู้ว่าเปิดแร็กนาร็อกอีกรอบหนึ่งยังไงก็ได้กำไรจากพวกคนเก่าๆคนลุงหนวดอยู่แล้วก็เปิดแบบงงเปิดแบบโง่ๆธรรมดาธรรมดา
ก็นี่ไงแลกไงแลกออนไลน์ใหม่ไง
ใช่ ใช่เปิดแบบธรรมดาเลยไม่ต้องอัปเกรดอะไรมากหรอกไม่ต้องเสียเงินลงทุนในการสร้างระบบเพิ่มหรอกเปิดแบบเดิมแต่ได้ตังค์ลุงหนวดอีกรอบนึงคุ้ม
เออ
ความเสี่ยงต่ำเออใช่ปะล่ะ
เออมีแต่คนลุงลุงมาฐานเสียงเยอะ
แต่ อืม เออ
นะ
ยังไงก็ได้ตังค์อะไรประมาณนั่นแหละ
นะจ๊ะนะจ๊ะ
แต่ถ้าเกิดแบบแต่ถ้าเกิดเป็นคนแต่ถ้าเกิดเราต้องลงทุนเพิ่มเสียเงินเพิ่มขึ้นเป็นอีกเท่าตัวอะไรเงี้ยเพื่อที่จะไปเสี่ยงว่าเออมันจะปังหรือเปล่าวะอันเนี้ยมันก็จะมีมันจะเป็นเออใช่มันจะเป็นสิ่งที่เขาต้องกังวลแล้วก็กลัวไงว่าจะทำดีจริงๆหรือเปล่าแต่เขาต้องกล้าทำถ้าเขาคิดถ้าเกิดคนมีกึ๋นจริงอ่ะเขาจะกล้าทำเพราะเขามั่นใจว่าสิ่งที่ทำออกมามันดีแน่นอนถ้าเกิดเราไปดูในอาร์มในอาร์มจะพูดอธิบายเรื่องนี้ค่อนข้างชัดเจนว่า
ความเสี่ยง
อุตสาหกรรมเกมปัจจุบันใน5ปี10ปีที่ผ่านมาไม่ถึง10ปีอะประมาณ5ปีที่ผ่านมา เกมพยายามที่จะสร้างเกมตามสูตรสำเร็จเพื่อที่จะให้บริษัทได้ตังค์และอยู่รอดไปเรื่อยๆแกเห็นด้วยหรือเปล่า ว่า ใน5ปีที่ผ่านมาบริษัทเกมส่วนใหญ่จะสร้างเกมที่ทำให้แค่ อยู่รอดก็คือทำตามสูตรสำเร็จอะแล้วก็อยู่รอดต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อยๆทำเกมใหม่ไปเรื่อยๆมันไม่เหมือนสมัยก่อนอะที่แบบว่าเวลาเขาทำเกมอะเขาทำเขาทุ่มจิตวิญญาณทั้งกายทั้งใจเข้าไปลงในเกมเกมนั้นอะ เหมือนกับเกมเกมนั้นเขาเอาชีวิตของเขาในช่วงนั้นทั้งชีวิตหรือ เอาความรู้สึกเอาความสามารถเอาปัญญาทั้งหมดเท่าที่จะนึกออกในตอนนั้นน่ะใส่ลงไปด้วยจิตวิญญาณของเขาอะเก็ตปะ เกมใน10ปีก่อนมันเป็นแบบนั้นอะ
เก็บ
เออ
ไม่ผมมองว่าอย่างนี้นะคือ
แต่ อืม
พอยุคสมัยเปลี่ยนอะ แล้วเกมมันกลายเป็นธุรกิจมากขึ้นอะ
ใช่ อ่าถูกต้อง
คนจะไม่ค่อยกล้าเสี่ยงอะไรกับพวกนี้มากขึ้น
ถูกต้อง
พอมันเป็นธุรกิจปุ๊บ เขาก็จะแบบ เขาก็ต้องคำนึงถึงต้นทุน แล้วก็
อืม
เงินที่จะกลับเข้ามาด้วยเพราะงั้น
อืม
ส่วนใหญ่เกมส่วนใหญ่ก็เลยทำภาคต่อไปเรื่อยภาคต่อไปเรื่อยเอาอันเดิมกับอีกอันหนึ่งคือคุณทำใหม่เลย อย่าง Death Stranding
อ่าใช่
ที่ได้โคจิมะมา
คนนั้นเขามั่นใจอยู่แล้วไงเออมั่นใจในฝีมือตัวเองอยู่แล้ว
ใช่เขา นั้นอยู่แล้วไง
เออ
แต่เพียงแต่ว่า
ขาเก๋าอยู่แล้ว
มันกลายใช่มันกลายเป็นว่าอย่างที่พี่บอกอะเกมที่มัน break through อะเข้าใจไหมเกมที่มัน break through อะมันก็น้อยลงเพราะว่าค่ายเกมก็ต้องการแบบ อ่ะเงินกลับมาแล้วยิ่งช่วงโควิดอีก
เดี๋ยวนี้มันในอาร์มจะบอกว่าค่ายเกมดังๆหรือค่ายเกมใหญ่ๆบางทีอ่ะมันทำให้เกมออกมาในรูปแบบแบบแนว
อย่างว่า
การตลาดสูงหรือว่าแนวแบบหาเงินเป็นหลักอะไรเงี้ย มาจากพวกแบบ นักธุรกิจสนับสนุนพวกทุนนิยมอ่ะ
ใช่
เออแบบประมาณว่าเออฉันลงทุนกับเกมนี้นะเกมนี้มันควรที่จะรีบขายได้แล้วฉันลงทุนกับมันมา3-4 ปีแล้วนะเงินฉันจะจมไปกับเกมแบบนี้อย่างนั้นเหรอแล้วเมื่อไหร่จะเอามาขายทีขาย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 แล้วเกมก็ไม่เสร็จ
อ่ะ อารมณ์แบบเหมือนไซเบอร์พังไง
ใช่ถูกต้องแล้วเกมก็มันก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีพอแล้วก็แตกกลายเป็นเกมการตลาดที่ไม่ใช่เกมที่ทำด้วยจิตวิญญาณหรือจิตใจของเขาขนาดนั้นเลยก็จะเป็นเรื่องเศร้า
อืม มันต้อง balance ให้ได้อะ
ใช่แต่สิ่งหนึ่งที่ฉันจะพูดก็คือความยากลำบากของการเอาเกมมา Remake ก็คือเกมสมัยก่อนนะมันโดดเด่นทางด้านเนื้อหามากๆ
ใช่
gameplay อ่ะมันไม่ได้หวือหวาหรอกเอาจริงปะเกมอ่ะขอแค่มันฟังแล้วอาจจะดูแปลกนะมันเหมือนการพนันระดับหนึ่งนะ ก็คือมันคือการที่เราแต่เกมจะต่างจากการพนันตรงที่แบบว่า
ใช่
เราใช้ทักษะเรา add ทักษะของเราประสบการณ์ของเราในการเล่นซ้ำอะเพื่อให้ผลลัพธ์ออกมาแล้วชนะทุกครั้งอะได้แต่การพนันมันทำแบบนั้นไม่ได้ทุกครั้งเข้าใจใช่ไหม
มันดวงไง
เออการพนันน่ะคือมัน lucky lucky ล้วนๆแต่เกมอ่ะมันคือสิ่งที่คล้ายการพนันอย่างหนึ่งตรงที่แบบว่าเราจะตื่นเต้นกับการที่แบบว่าเกือบชนะแล้วเว้ย เกือบได้แล้วเว้ย เออเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจ
คือเกมมันควรที่จะทำอะไรแบบนั้นอยู่เสมอ คือทำบางสิ่งบางอย่างเอาโจทย์บางสิ่งบางอย่างมาให้ผู้เล่นให้มันท้าทาย แต่มันไม่จำเป็นต้องยากเสมอไปอ่ะแต่เพียงแต่ว่าให้ผู้เล่นรู้สึกว่าถ้าเขามีทักษะประมาณนี้เขาจะเกือบผ่านเกมนี้แล้วนะเขาจะเกือบผ่านด่านนี้แล้วนะ
เอาง่ายให้คนติดอ่ะให้ติดความสำเร็จอ่ะ
เออใช่ เออให้คนรู้สึกว่าอีกนิดนึงอ่ะอีกแค่เอื้อมเท่านั้นน่ะเขาก็จะชนะหรือผ่านมันไปได้แล้วอ่ะเนี่ยคือ concept ของเกมเลยเว้ยความสนุกของเกมมันอยู่ตรงส่วนนั้น มัน basic มากแค่นั้นเลยแต่เพียงแค่ว่ายุคสมัยก่อนเขาก็ใช้ยึด basic เนี่ยแต่ สิ่งที่เขาใส่ใจพิเศษคือเนื้อเรื่อง เข้าใจปะระบบเกม
แต่เอาแบบ
ใช่ระบบเกมระบบกราฟิกต่างๆอ่ะแค่ยึดหลักแค่นั้นเองหลักแค่ว่าทำให้อีกนิดเดียวก็เกือบชนะแล้วไปฝึกทักษะตรงส่วนนี้มาก็จะชนะมันแล้วคนก็จะแบบเออต้องเล่นอีกนิดหน่อยเว้ยอีกเล่นอีกนิดหน่อยจะชนะแล้วพอชนะตัวนี้ไปปุ๊บแล้วไปเจอตัวหนึ่งอุ้ยไม่ยังไม่ผ่านต้องเล่นอีกนิดหน่อยเว้ยถึงจะชนะแล้วมันก็ไต่ระดับไต่ระดับไปเรื่อย get ปะ
เก็ต
เออเล่นจนไปจบเนื้อเรื่องแล้วระหว่างนั้นน่ะเราก็จะซึมซับเนื้อเรื่องไปด้วยแล้วคนพัฒนาเกมเขาก็จะรู้สึกว่าเชี่ยเราต้องไปพอเนี่ยพอ mechanic เกมเป็นแบบนี้นะเราก็สร้างระบบเกมแบบนี้กราฟิกแบบนี้นะไม่ต้องแบบซับซ้อนมากเออแต่ให้มันอยู่ ในรูปแบบเดิมแบบนั้นแต่ส่วนที่สำคัญที่สุดคือเนื้อเรื่องเออแล้วเขาก็ค่อยจินตนาการใส่ไปเรื่อยๆไง
ไม่ อืม
อืมนั่นแหละ
ไม่แต่ผมมองว่าที่เกมยุคสมัยใหม่ไม่ค่อยเน้นเนื้อเรื่องบางทีมันมี อ่าผู้เล่นบางกลุ่มที่กู skip เนื้อเรื่อง
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่อันนี้เข้าใจ เออพี่แค่บอกไงว่าสมัยก่อนมันเป็นแบบนั้นเพราะว่ามันไม่มีเกมออนไลน์ไง
อืม
เกมออนไลน์มันยังไม่ขนาดนั้นอืม
ใช่
นั่นแหละแล้วแต่บางคนละหัวข้อกันนิดหน่อยตรงที่แบบว่าฉันจะพูดให้ฟังว่าเกม Remake ทำไมมันถึงยาก อืม
นั่นแหละ
เพราะว่าเกมสมัยก่อนมันในเนื้อเรื่อง mechanic มันไม่ต้องเยอะอะไรแต่พอมาปัจจุบันน่ะ <laughs>
<laughs> อย่างที่รู้ๆกันอ่ะ
ระบบกราฟิกก็ คือแต่ก่อน
ดีขึ้นจริง
เออระบบกราฟิกแต่ก่อนมันเป็น8บิตพิกเซลใช่ปะทำคนเดียวสบายๆ
อือฮึ
แล้วระบบกราฟิกเดียวเนี่ย
แบบนมแหลมอ่ะนมแหลม
เออแล้ว <laughs> แล้วระบบกราฟิกเดี๋ยวเนี้ยทีมงาน10คน5คนเพื่อทำกราฟิกอย่างเดียว ไอ้เหี้ย มันหนักอะเออมันหนักอืมแล้วก็แล้วก็อืม
ใช่มันหนักกราฟิกหนักมาก
แล้วก็ แล้วเรื่องเขียนโค้ดเขียนระบบเกมพอกราฟิกมันหนักใช่ปะมันก็จะ มันก็ต้องไปไกลเขียนโค้ดหนักขึ้นเพราะว่าป้องกัน ragdoll กันนู่นนี่นั่นกันเออเรื่องกัน bug จากกราฟิกนั่นแหละ
ใช่
<laughs> กราฟิกเนี่ยตัวดีพาเจอ
ก็
ระบบหนักเข้าไปอีก
ไอที่ผมโดนไงโดนโดดโดดลงไปในบ่อในเกม
อืม
Deceit ไง
เออแล้วขึ้นมาไม่ได้เออ
แล้วเหมือน hitbox มัน bug อ่ะ hitbox มัน bug อ่ะไม่
เออ นั่นแหละ
กูอยู่ตรงเนี้ยกูจับได้อยู่แล้วแต่แม่งจับไม่ได้
นั่นแหละกราฟิกเยอะตามปัญหาของ bug ก็เยอะตามระบบเกมก็ต้องมาเขียน ragdoll เขียนกันนู่นนี่นั่นเต็มไปหมด
อืม
นั่นแหละมันก็งานหนักเข้าไปอีก
ก็เหมือนที่นายอาร์มบอกไงทำไมเกม FPS ส่วนใหญ่ไม่มีประตูอ่ะ
เออใช่เพราะว่ามัน <laughs> mechanic วุ่นวายเออนั่นแหละ
เออ
ก็นั่นแหละมันก็เลยกลายเป็นความยากลำบากเพราะว่า ลงแรงลงทรัพยากรลงเวลาไปกับการพัฒนากราฟิกแล้วก็การแก้ bug จากกราฟิกนั่นแหละ <laughs> แล้วก็เลยกลายเป็นว่า
แต่แม่งคุ้มหรือเปล่า
เออก็เลยกลายเป็นว่าเนื้อเรื่องมันก็ต้องกดก่อนก่อนออกมาอย่าง Final Fantasy เนื้อเรื่อง3แผ่นดิส4แผ่นดิสเข้าใจใช่ปะ เออมันยาวมากแล้วก็บทสนทนาแบบโหมีเป็นหมื่นเป็นแสนบทพูด
เข้าใจครับ
ตอนนี้ก็บทพูดในเกมปัจจุบันที่เปิดเอเหลือไม่กี่บทแล้ว พูดไม่กี่ประโยคแล้วก็เป็น
<chuckles>
mechanic เกมเป็นบู๊เป็น action นู่นนี่นั่นไปแล้ว เออแต่มันก็พอเข้าใจได้นะเพราะว่าอย่างที่ขนุนพูดนั่นแหละว่ารสนิยมคนมันเปลี่ยนผ่านไปแล้วเนาะเออมันไม่ได้มานั่งเสพเกมภาษาของเราเหมือนแต่ก่อนใช่ไหมเราจะเป็นเกมภาษาแต่ฉันสนับสนุนนะ
ใช่